สายโค โคเนื้อโคนม โคกระบือนะจ๊ะพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถที่จะไปขนวัวของตัวเองขนกระบือของตัวเอง มาทางนี้เลยเพราะวันนี้เน่ๆมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันที่พร้อมบรรทุก และเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ วันนี้นะเปิดให้ดูนี่ดูความแข็งแรงนะคะอุ้ยโยกนิดเดียวทุกคน มาเดี๋ยวเน่จะให้ดูว่าข้างหลังนะคะ มันสามารถแบบพับเองคนเดียวได้ไหม แล้วคันนี้บรรทุกได้สามตันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่เอาใจสายโคกันนิดนึงค่ะ ไม่ได้เอาใจแค่สายโคสายกระบือก็ต้องมานะคะ ทางนี้ เดี๋ยวให้ดูโอ้โห แกล้งปะเนี่ย แล้วบอกว่าเบา นี่นะคะคันนี้นะบอกเลยว่าพร้อมบรรทุกมากๆทุกคนจ๋าไม่ว่าจะเป็นตัวคอกนะเนเน่เปิดจากด้านหลังให้ดูก่อนเลยเพราะอันนี้คือไฮไลท์ของเขานะคะ ด้านหลังนะคอกนะมีแผ่นเหล็กบังให้นะคะ แล้วเรียบร้อย ตัวนี้นะคะทำมาให้แล้วนะจ๊ะนี่ ทางขึ้นลงนะคะ พับเก็บง่ายนะลูกค้าจ๋าใครที่ชอบนะ มาจับมาจองได้เลย แล้วก็มีกันกระแทกนะคะ อยู่ด้านข้างทั้งสองข้างเลย ตัวนี้นะหลายๆ คนงงว่าพี่เนเน่คอกเนี่ยมันสูงเท่าไหร่ตัวนี้นะคอกสูงเมตรแปดสิบนะคะ ลูกค้า คันนี้เนเน่บอกเลยว่าพร้อมบรรทุกมากๆนะ ไม่ว่าใครจะเลี้ยงวัวเนื้อวัวนมนะคะ กระบือเหมือนกันนะ อยากได้เอาไปขนอยากได้เอาไปบรรทุกได้เลย ให้ดูความสวยรอบคันนะคะ นี่คือตัวกันกระแทกด้านหลังที่เนเน่บอกนะ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นเหล็กนะคะ เป็นแผ่นเหล็กเลย บอกเลยว่าน้องวัวเนี่ย หรือว่าน้องกระบือเนี่ยไม่ออกมาโลดแล่นที่ท้องถนนแน่นอนเอาคันนี้ไปนะคะ คันนี้นะ คือตัวที่เนเน่บอกว่าบรรทุกได้สามตันนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ให้ดูสภาพที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ลูกค้าจ๋า ด้านหลังคันนี้นะคะ เป็นกระทะผ่านะคะ เดิมจากโรงงานเลย ส่วนยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ เอาเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ไปเลยนะคะ และให้ดูตรงนี้ด้วย ให้ดูคัสซีนะคะ คัสซีด้านหลังนะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ไม่ผุไม่เป็นสนิมเอาออกไปใช้งานได้เลย เพราะคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้ ดูมาขนาดนี้แล้วอยากรู้แล้วใช่ไหมว่ารุ่นอะไร เดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูด้านหน้านะคะ ว่าคันนี้รุ่นอะไร ใครอยากได้ออกไปใช้งานเนี่ยต้องรีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะคะ นี่ เปิดให้ดูด้านในสักนิดนึงนะคะ เปิดให้ดู เปิดให้ดูด้านในสักนิดนึง และคันนี้นะ ถ้าใครอยากได้แหนบเพิ่มนะคะ แจ้งเนเน่ได้เลย แจ้งเนเน่ได้เลยนะคะ อยากได้แหนบกี่แผ่น อยากได้เพิ่มอีกกี่ชั้นนะคะ แจ้งเข้ามาเดี๋ยวจัดให้นะคะ คันนี้ด้านในเมื่อกี้ให้ดูแล้วบอกเลยว่าสวยมาก หน้าจอนี่ก็คือเชื่อมต่อได้เลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะจ๊ะ คันนี้ให้ดูด้านหน้านิดนึงนี่ คันนี้คือ Toyota Revo รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ หน้าสวยๆ สีบอลเทานะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ ตาไฟใสๆดวงใหญ่ๆเลย ใครชอบหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ มาจับมาจองได้เลย เดี๋ยวเนเน่จะให้ดูด้านในฝั่งนี้ว่าเลขไมล์เนี่ยห้าหมื่นจริงหรือเปล่าให้ลูกค้าได้ดูเลยค่ะ นี่ เปิดให้ดูเลยนะคันนี้รถเพิ่งเข้าย้ำอีกรอบนึงยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะคันนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้บอกเลยว่าพร้อมขึ้นขายสุดๆเลขไมล์นี่จ้ะหมุนให้ดูแล้ว ห้าหมื่นห้าพัน กิโลจริงๆนะคะ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลจริงๆนะคะตรงนี้แผ่นเหล็กนะมีรอบคันฝั่งนู้นมีด้านหลังตรงนี้มีตรงนี้ก็แผ่นเหล็กเช่นเดียวกันนะคะไม่ได้แบบว่าใส่เหล็กแค่ฝั่งเดียวแล้วมาหลอกลูกค้านะมันเหล็กทั้งหมดนะลูกค้าจ๋าคันนี้นะตรงนี้ก็ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างกระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย power นะคะเกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะเป็นเกียร์กระปุกนะคะอันนี้เนเน่เปิดห้องเครื่องให้ดูพามาดูห้องเครื่องด้วยนะคะคันนี้นะคะคันหน้าเดิมนะจ๊ะไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอนะจ๊ะแล้วรอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะรับประกันเลยรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ คันนี้ใครจองกับเนเน่วันนี้นะคะแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ คันนี้มี เอ บี เอส มาแล้วตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ได้ยางใหม่ได้ฟิล์มใหม่รอบคันและที่สำคัญใครที่มาหน้าร้านหรือโทรเข้ามาแจ้งเข้ามานะคะว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลเอาไปเลยค่ะวันรับรถเนเน่แจกทองให้ด้วยพร้อมกับน้ำมันไปเลยค่ะเต็มถังนะพร้อมบรรทุกแบบนี้นะจัดให้เลยนะคะจัดให้เลยสภาพใหม่ป้ายแดงสุดๆได้ไปคือโคตรคุ้มคุ้มยิ่งกว่าคุ้มไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนเดี๋ยวมาแจ้งราคาให้ค่ะ โอ้โหแดดแยงตามากแม่ นี่จ้า คันนี้นะคะใครสนสนใจนะคะรีบแคปเลยรีบแคปเลยคันนี้ราคาแค่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะอย่างที่เนเน่แจ้งไม่ว่าจะโทรมาทักมานะคะหรือเข้ามาที่หน้าร้านให้แจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลเพราะลูกค้านะคะจะได้โปรโมชั่นที่จองถูกโปรโมชั่นเปลี่ยนของหลงของเหลวแบตเตอรี่นะคะตัวกรองอากาศแม็กใหม่ยางใหม่แล้วก็ฟิล์มใหม่นะคะรวมไปถึงได้รับทองเพราะว่าถ้าเป็นลูกค้าท่านอื่นนะคะมาหาเซลล์ท่านอื่นนะจะไม่ได้โปรโมชั่นแบบนี้นะคะรีบทักเข้ารีบเข้าเอ้ยรีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองที่พร้อมใช้งานแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่จ้าสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ